ไปเจอนะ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 สติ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 เพื่อน เหมือนเดิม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 
ไม่ถอยสติสติสติ
เหมือนเดิมเพื่อนเหมือนเดิมเหมือนเดิมไม่มีอะไรเลย
ที่แปดขึ้นไป
เอาเว้ยเอาเว้ย
เอา
เอาเว้ยเอาเว้ย
สติสติใจเย็น
มึงเล่นเหมือนที่ซ้อมมาไหวเว้ย
เฮ้ยชุบหันออกหันออกไปข้างหลังนะเว้ย
เล่นขวาเล่นขวากระจายไปเล่นขวา
ขวา ขวาไปขวาไปดอทเห็นดอทป่ะ
อีโวโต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 อีโว
กลางเรา
ช่วยพี่เหมียวยิงช่วยพี่เหมียวยิง
ลงลงหมดลงหมด
จะแพ้หรอ
หลัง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 
ขวาเล่นขวา
หลังหลังหลัง
ขยับหลังเห็นปะ แอมลงกันแล้วเพื่อนหลุดเพื่อนหลุดข้างหน้าเพื่อนหน้า
ลง
กลับมา
ลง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 
ลงหมดแล้วมันแห่ตายเยอะมันแห่ตายเยอะ
ลงไปเล่นไปเล่น
อย่าถอยอย่าถอยอย่าถอย
ตอนอยู่ข้างหลังตอนอยู่ข้างหลัง
แต่นะ แต่กูล่วงนะ โกกลับไปเล่นซ้ายโก
ไม้ได้กลับไปรวมกับเพื่อนได้กลับไปรวมกับเพื่อนได้
แทงไปแทงไป
เพื่อนกลับไปเล่นขวากลับไปเล่นขวา
มึงลงไปเล่นเล่นขวาหน่อย
กัน เพื่อนเราตายเยอะแล้วเพื่อนเราตายเยอะ
ไปไปโดนกด
เชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยกินยาวิ่งไปชุบเพื่อนหน่อย
ลงไปเล่น
เฮ้ยเขาตัวเพื่อนเราไปมาหน่อย
กลับมาเพื่อนกลับมา
เพื่อนกลับมาเพื่อนกูตายข้างหน้าเยอะเพื่อนตายข้างหน้าเยอะ
เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย
มาเยอะไปชุบ
มามา
เฮ้ยมันมาข้างหลังมาข้างหลังเพื่อนมาข้างหลัง เฮ้ยมาข้างหลัง ไอ้มิ้นลงออกไป
กูชุบอยู่กูชุบอยู่
ขึ้นไปเอาเพื่อนหน่อยขึ้นไปเอาเพื่อนหน่อยขึ้นไปเอาเพื่อนหน่อย
ไหวไหวไหว
เบิร์ดเบิร์ด
ไปหลังไปหลังก่อนไปหลังก่อนไปหลังก่อนหลังก่อนหลังก่อนตายตายเยอะตายเยอะ
มึงซิ่งเหรอมึงซิ่งเหรอ
เจ็บคิวอยู่กลางเจ็บคิวอยู่กลางเลย
มาไปเอา
มา มา
ไอ้ตาอ่อนไปไหนเยี่ยมยาวนี่ก็
ไอ้วงมึงเห็นวงนอกไหมมึงเห็นวงนอกไหมเหี้ยตัวพังไปชอบตัว
ดันเข้าไปเป็นตัวชูมัน
เอาเพื่อนมาไปเอาเพื่อนมา
หลังมันชุบเยอะหลังมันชุบเยอะ
ยิงกูยิงกูยิงกูตรงกลาง
เข้าไปปิดตัวชูมัน
พี่พี่วันพี่วันพี่ผมหน่อยพี่วันพี่วันพี่วัน
สองหนึ่งพอนะสองหนึ่งพอ
เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยเสือตาย
ตายไปเนี่ยวิลลี่ตายไปเนี่ย วิลลี่ตายวิลลี่ตาย
ชุบชุบมาได้มา
ชุบแล้ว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 
ชุบต่อชุบต่อ
ต่อต่อ
เฮ้ยมันอุ้มศพไปชุบมันอุ้มศพไปชุบเต็มเลยข้างในข้างในมาช่วยหน่อย เบิร์ดไปเลยวิน
ไปเอาเพื่อนมาชุบหน่อย
มามัดไป
โอ้ยเฮียโดนสวนยังไงวะ
เหี้ยแก๊งสว่างไอ้สัตว์โจ๊กเกอร์วอซิตี้พวกมึงไอ้สัตว์ไม่ได้มีดีเหี้ยอะไรหรอกไอ้เหี้ยแก๊งขยะไอ้สัตว์เตะแป้งให้มันดีสัตว์ มาชุบเพื่อน
เพื่อนไปชุบเอาว่าเพื่อนตายในกระติบ
มึงชุบเลยยิงยิงยิงกูยิงกูยิงกูเพื่อนสวยไม่ได้มีไม่ได้มีดีเหี้ยหรอกไอ้สัตว์แก๊งสว่างเหี้ยเนี่ย
เฮ้ยยิงกูอีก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 
ควาย
โอ้ยวินชุบซะเลย
เหี้ยไอ้สัตว์ทำเป็นเก่งไอ้สัตว์ไม่ได้เก่งเหี้ยอะไรเลย
พี่โกพี่โกหันมามองน้อง
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้พี่โฟกัสอยู่รู้ชุบเลยรู้ โฟกัสอยู่รู้
เฮียพวกเฮียหย่อนเป็นเฮียเดียวครับ
เฮียเพื่อนทิ้งไปหมดแล้วครับเพื่อนทิ้งไปหมดแล้วครับ
ควายเดี๋ยวดิเท่าไหร่ตัว
หลังหลัง
เออ
หลังหลัง ไปช่วยหลังหลังหน่อย
หลัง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 
ดูหลังด้วยดูหลังด้วยดูหลังด้วย
อุ้มไปคนละศพอุ้มไปคนละศพ
คนบับคน
เฮ้ยในนี้มีศพในนี้มีศพมึงไปหน่อย
ไปอุ้มศพไปอุ้มศพไป
อย่าบังศพทำไมดู
อย่าบังศพไม่มีศพอ่ะยืนเลยเนี่ยไอ้เหี้ยชุดทำเหี้ยอะไรเนี่ยมึงชุดทำเหี้ยอะไร
พอแล้วพอแล้ว
แม่งชุดทำเหี้ยอะไร
เหี้ยควาย
ทำเหี้ยอะไรเหี้ยอะไรดังนี้
ไม่ได้เก่งไอ้เหี้ยไม่ได้เก่งขึ้นเลยควายเก่งขึ้นเหี้ยอะไรมันกระโหลก
เหี้ยอะไรชุดไป
อยู่ไหนวะเนี่ยโป๊โป๊ เรียกเรียกเพื่อนเรียกเพื่อน
มึงอย่าเพิ่งขับออกนะอย่าเพิ่งขับออกอย่าเพิ่งขับออก
มึงขับรถไปชนขับรถชนรถออก
แยกศพหน่อยแยกศพหน่อยตรงนี้แยกศพหน่อย
แยก
เฮ้ยบีมาอุ้มตรงนี้ตัวนี้
แยกศพหน่อย
แยกศพหน่อยโอเคแยกแล้วพี่
มา
ศพมาแล้วแยกศพ
ได้ได้มึงบัฟได้
ด้วย
เอาอีกแล้วขึ้นมาเทโวขึ้นมา เข้าวอเข้าวอเข้าวอบอกต่อต่อหน่อยให้เข้าวอบอก
เฮ้ยใครอยู่บนรถมึงไม่จบ
ไม่จบอ่ะ เหี้ยแต่ไฟแรกนะสัตว์ไฟแรกนะพวกมึง แต่ไฟแรกนะพวกมึงอ่ะ
คนนี้ด้วยคนนี้
ขึ้นขึ้นขึ้น
ไหนวะ
ขึ้นมาแล้วฟังฟัง
จิมมี่ตอนแรกมาใคร
กูมากูมากูมา
รอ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 
ฟังพี่ดำสติเพื่อน
มึงซ่อมรถไปในวง มึงซ่อมรถในวงมึงซ่อมรถพี่เวมซ่อมรถไปพี่ซ่อมรถ ซ่อมรถไป
มันล้อแตก
โอเค
เฮ้ยมึงดึงศพไปก่อนเลยดิ
มึงฟังนะมึงฟังดีๆไอ้อ้วนมึงไปเอาถุงห่อศพมาเดี๋ยวปิดสอนอปิดโรงพยาบาลแม่งเลย
รู้เรื่องรู้เรื่องพี่
มึงไปเอาถุงห่อศพมา
ไอ้โตอยู่ไหนพลิกล็อกพลิกยังไม่พร้อม
ไอ้โลยิงกูไอ้โล
พลิกยังไม่พร้อม กูมีสามสิบแปดอันนะมาแบ่งใครจะ
มาหยิบศพนี้มาหยิบศพนี้มาหยิบศพนี้
ฟัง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 
เอารถมาจอดที่ถนนทุกคน
สามสองเอามาห้า
มาหยิบศพนี้ให้พี่ใครยังไม่
มึง save ชีวิตด้วยนะมึงรู้ตัวนะเว้ย
ห้าอันเอาอีกนี่ก็
เฮ้ย
เออ
กูอยากกูอยากไปเอาที่
ไอพีมึงเอาล็อกคันโผล่ขึ้นมาคันโผล่ขึ้นมาอย่าโดนล็อก
เฮ้ยศพเหลือไอ้นายอุ้มศพดิ
ไอพี่เป่าอะไร
ห้าสิบห้า
เอารถจอดถนน
เอารถไปจอดถนนขึ้นดิเฮ้ยกูอยากไปเอาล็อกพิกว่ะ
หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดมี
กูไม่มีเลยแต่กูนั่งรถให้
ขอขอ
เอารถจอดถนนต่อไป
เพื่อนกูเพื่อนสองสี่เก็ต
เออโกมึงมึงถือล็อกพิกไว้โก
ได้รู้เรื่องเพื่อน
ไอโต้รถอยู่ไหนไปเอารถมาดิ
วอลลงให้หมดดิวอลลงให้หมดดิเดี๋ยวกูไปเอาเองวอลลงดิใครอยู่หน้ากูกับสามคนนะลงดิเอาไอ้โอเคโอเคโอเคมามา
ต้องมาอยู่กับไอ้
ไม่ต้องรีบมึงอยู่ตรงนี้มึงกลัวอะไรเดี๋ยวปีสอนอแม่งเลยเราไล่ไม่ต้องไล่ไม่ต้องไล่มารวมมารวม
สัตว์แม่ฆ่ากูมึงว่าไง
ผมมีถุงห่อให้ผมช่วยห่อไหม
มา
บอกคนอุ้มไม่มีใครอุ้ม
มา
แจกกันจ่ายเดือนไม่แจกกันเดือน
เฮ้ยมาหากูคันนึงคันขวาสี่สี่แปดมาหากูคันนึงตรงเขียด
เดี๋ยวอุ้มศพได้คอยป้อนทีหลังห่อก่อน
เล็กหนึ่งพี่
ห่อก่อน
ไม่ไม่ไม่มึงปะมึงปล่อยเดี๋ยวกูกูห่อให้น้อง
ห่อก่อนห่อก่อน
เดี๋ยวค่อยห่อก่อนค่อยจุ่มห่ออ่อนห่อก่อน
มีเข้าพี่มันบัมเข้ามานะเดี๋ยวห่อให้
หกสิบสองพี่
ใช่ไหมใช่ใช่
สี่แปด
ห่อแล้วอุ้มไว้
ไม่หมดแล้ว
วาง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 
มึงฟังใครอุ้มถุงห่อใครอุ้มถุงที่ห่อมึงป้นเอาเอดีติดตัวไว้เอากล่องซ่อมติดตัวไว้
ครับพี่ห่อ
ถือไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวห่อให้เดี๋ยวห่อให้
เน้นไว้
ห่อให้เพื่อนเดี๋ยวห่อให้
ผมเจอตุงห่อในตัวมันเดี๋ยวห่อให้
ไว้ไว้แล้วถือศพไว้
ดีๆใช้ดีๆใช้ดีๆใช้ทุกศพ
ถือศพไว้
กูมีห่อกูมีกูมี
หมอร่วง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 
หมอล่วง
ไอ้ห่อเหลือมึงเอาไปเก็บไว้เลย
กินกินรอ
ถือไว้เลย
ไม่เอาไว้ผมได้ใครใครห่อเหลือใครห่อเหลือมาให้กู
กูขับเอง
ฟังพี่ดำมาเยอะฟังพี่ดำมาเยอะ
ใครห่อเหลือให้กูได้นะต้องเครียดกระเป๋าเก้าสองห้า
ขึ้นรถขึ้นรถเดี๋ยวขอซ่อมรถก่อนขอซ่อมรถให้ประตูเต็มๆก่อน
เก้าสอง
ใครห่อเหลือเมื่อกี้ไว้เก้าสองห้า
เฮ้ยมึงโคบไว้ดีๆอย่าให้ตำรวจทลายวงเข้ามามึงโคบไว้ดี
ใครห่อเหลือให้กี่เก้า
เก้าสองห้า
เอามาฮบเอามา
เฮ้ยมีใครรถว่างปะรถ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 ที่นั่ง
อะไรเอาอะไร
ๆอ้วนไงไอ้อ้วนไงรถไอ้อ้วนว่างนาย
ได้พี่ได้
เฮ้ยมึงเก็บไว้ก็ได้นะเว้ยมึงเอาไว้ดึงเพื่อน เออ
อะไรอะไรพี่
ไปหลังล็อกพิกล็อกพิก
เอามามามาแบ่งหน่อยแบ่งหน่อยไม่มีไม่มีมีเลขหนึ่งเลขหนึ่ง
เฮ้ยขึ้นรถก่อนขึ้นรถก่อน
หมด
เลข
ขึ้นรถเลยขึ้นรถเลย
ใครมีศพให้กูไหม
เออมึงมาฟังพี่ดำดี
ทีแปดเนอร์แบ่งให้เพื่อนได้
มึงรออยู่ตรงนี้แหละ
เอาศพมาศพนึง
ไอ้สัตว์ตำรวจเข้าเข้ามาเดี๋ยวปิดสนอเลย
ไม่เป็นไรไม่มีก็ไม่เป็นไร
มึงรอพร้อมยัง
ไม่เป็นไรนายเผื่อมึงได้
มีก็รอเล่นไงมีก็รอเล่นไง
ป้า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 งั้นหนูขอไปเอารถที่ตู้ก่อนได้ไหม
อ่าได้รอรู้ทุกคนอยู่ตรงนี้รอรู้รอ
แล้วก็ใครที่มี lockpick มึงบอกเพื่อนนะมึงเรียกเพื่อนนะตอนเนี้ย
เก็ตเพื่อนกูมี lockpick นะใครใครใครแบบโดนล็อก
เขียนที่เขียนที่เขียน
ไอ้เทาอ่ะมึงย่อยๆมึงเรียกเพื่อน
คนไหน
ดอดอก็มี
กูก็มีนะกูก็มี
ไอ้โกมีเหมือนกันนะฟังนะ
มันรู้ก่ออ้วนไอ้มันรู้ก่ออ้วน
กูเรียกหากู
ใคร
คนย่อยๆก็มีใครมีมึงเลย
ใคร
มีกูมีกูมีเจ๊กมีนะเว้ยเจ๊กอีมี
ก็ถอยไป
เฮ้ยตำรวจมาแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าเข้ามา อยู่ด้วยกันไว้อยู่ด้วยกันไว้อยู่ด้วยกันไว้
ตอนนี้นอนนานนะคุณตำรวจ
รวม
อย่าไปศพนะอย่าไปศพนะ
นอนนานนะตำรวจโพลิส
อย่าไปศพ
เราไม่รู้ว่าเรายิงใครไม่
ขวาลุก
ช่วยกันสติ๊กกันไว้
มาเดี๋ยวกูไปฆ่าเอง
กูล็อกให้เหี้ยลงไปขาดตายบอล
สี่แปดสี่แปด
ล่วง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 
อยู่ด้วยกันจะแหลมไปไหน
เอาวงไปก่อน
กูกูหน้าแดงไหม
ลุงหม่ำอย่าเล่นเยอะนะลุงหม่ำลุงหม่ำอย่าเล่นเยอะเดี๋ยวเราโดนล็อก
การอยู่ด้วยกัน
มากองไว้นะได้
เล่นพี่ลงไปเล่นปะ
ไม่มีมากองนอนที่ได้นะเพื่อน
ไม่ได้รู้
เอาศพตำรวจมากองตรงกลางเอาศพตำรวจมากองตรงกลาง เอาศพตำรวจมากองตรงกลางไอเอ็กมึงได้มันก็เก็บมันด้วย
เล่นเอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มึงมึงขับเล่นเลยกูลงเล่นแล้ว
เล่นกูลงเล่นนะ
โอเคลงลง
พูดต่อพูดต่อเอาศพตำรวจกองตรงกลางพูดต่อ
ไม่ได้คนมาด่าเวิร์กเวิร์กไม่ไหวเราขึ้นรถมา
ตำรวจมาตำรวจมาถนนอย่าเกินอย่าเกิน
ไปก่อนเอาตัวไปก่อน
อย่าเกินอย่าเกิน
กองกันด้วย
อย่าอย่าได้อย่าไป
กลับมากลับมากลับมาพี่มีแกกลับมามีแกกลับมาพี่โกงกลับมา
ไปไกล
ดูดูดู
กลับมาก
ลับมานายกลับมานาย
เฮ้ยฝั่งขวาใครหลุดไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรยิงช่วยไว้
ข้างหลังมาข้างหลัง
เพื่อนบอกบอกมา
โคไว้มึงครบเพื่อนมึงครบครบเพื่อน
ไม่เป็นไรยิงช่วยไว้ช่วยไว้
ฟังกูมึงมีศพผมไม่ต้องเล่น
เล่นเป็นกลุ่มเล่นเป็นกลุ่มเล่นกลุ่ม
ยิงมาดิล้มล้ม
ล้ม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 
ล้มเข้ามาเข้ามาอยู่แล้ว
กลับมากลับมากลับมา
เพื่อนไกลเพื่อนไกล
มันมีทีแปดกับ อาร์ เอ็กซ์ ที่ฝั่งบนโดนที่ฝั่งบนโดน
เฮ้ยข้างหลังเราโดน
มีมีใจเย็น ปลดเลยตำรวจก็ปลด
มันก็ปลด ถ้าถ้ารู้ว่าตัวเองผิดก็ปลดดิ
เอาผมเอาผมให้
บอกตำรวจคนนี้ก่อนมึงอย่าเพิ่งแทงตำรวจคนนี้มึงอย่าเพิ่งแทงอย่าเพิ่งแทง
ปลดแล้วได้ยัง
เขาปลดกูก่อนมึงอย่าเพิ่งแทงมึงอย่าเพิ่งแทง
ให้เขาปลด
มึงอย่าเพิ่งแทง
อะไรอ่ะ
โอ้หยุดยิงก่อนได้ไหมครับ
ไม่ไม่
ไม่เป็นไร
ทำไมนี่ไม่ตายวะ
โทษครับ
ตำรวจตำรวจตัวบักอ่ะ
เช็คด้วยตำรวจ
กูตำรวจตัวบัก
ใครตัวบังออกไป
มึงอย่าส่งมาบอกกับกู
ถ้าไม่โดน
ตำรวจ
เฮ้ย
ถ้ามันไม่ปลดก็ไป
เริ่มฉุนแล้ว
เฮ้ยตำรวจอุ้มใครอุ้มผมเลย
เฮ้ยกูโดนยิงล้มไม่เลิกเลยไอ้เหี้ย
ปลดไปแล้ว
เยอะมึงฟังเพื่อนเยอะดิ
เพื่อนเยอะเดี๋ยวปลดกันเองปลดเองได้ปลดเองได้ปลดเองก็ได้
ได้ได้ได้ไปไปอยู่ตรงกลางไปอยู่ตรงกลาง
ถอยไปถอยไปถอยไป
จานดมจานดมอยู่เฉย
เออกูไม่มีศพแล้วเดี๋ยวกูช่วยเล่น
กลับมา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 อย่าอย่า
เอาแม่งเลยเอาเอาแม่งเลย
อย่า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 ขึ้นไปเยอะ
อย่าแยกอย่าแยกไปกันไม่ต้องขึ้นไปเยอะมันมีนิดเดียวเองมึงกลับมานี่ไม่ต้องเล่นเยอะ
อย่า
ไม่เล่นตำรวจเนี่ยไม่เล่นตำรวจเนี่ย
เอาตำรวจก่อน
โฟกัสตำรวจ
โฟกัสตำรวจเพื่อน
เฮ้ยมึงดูข้างหน้าเพื่อนจะโดนจับอ่ะ
บอกครับถ้าคัน
ตำรวจเข้าแล้ว
ตำรวจเข้าตำรวจ
ตำรวจเข้า
อยู่ด้วยกันโตไปกลับไปหาเพื่อนโตกลับไปหา
ตำรวจเข้ากลับมา
บอกเลยข้างหน้าบอกข้างหน้า
ตำรวจเข้าข้างหน้าข้างหน้าบอกต่อด้วยตำรวจเข้าตำรวจเข้าพูดต่อหน่อยตำรวจเข้า
ตำรวจเข้าแล้วเร็ว
กูลงเล่นนะเพื่อน
อย่าเพิ่งตีสวนอย่าเพิ่งตีสวน
รถปืนหน่อยรถปืนหน่อย
มีเยอะมีเยอะ
ฮะ
มีเยอะไม่เป็นไรพี่โก แกตายปะเนี่ย
ไม่ได้ชม
ไม่ได้ชมศพไม่ได้ชมศพ
ศพไม่ได้เฮ้ยกูโดนล็อกแขน
กูโดนล็อกนะ
เฮ้ยกูโดนล็อก
เฮียใครวิ่งฉกศพมาได้สัตว์อย่าวิ่ง อย่าวิ่งอย่าวิ่ง
ทำไมอุ้มทองแดงไม่ได้วะ
ลุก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 ขึ้นมา
เฮ้ยเฮ้ยมึงยิงสี่ลวด มึงยิงสี่มีศพเนี่ยมึงยิงสี่มึงยิงสี่เฮียกูจะไปช่วยเพื่อนแล้วมึงอุ้มศพดิเฮีย
กูออกมากูออกกูออกกูออก
สวยไอ้เงาะ ไอ้เงาะ ไอ้เงาะมึงสู้เขาเว้ย เฮ้ยหมอ
ชุบชุบ ชุบชุบ
สวยหมอกูไปช่วยเพื่อนกูจะไปช่วยเพื่อนกูจะไปช่วยเพื่อน ไอ้เงาะมึง เอ็ม วี พี เลยกูขอโทษเว้ย กูมาแล้วสัตว์ใครทำเพื่อนกู เอ้า ทำไมกูชุบสองรอบงง หมอแม่ผมโดนชุบสองรอบอ่ะ
หลังรถตู้ฮามิหลังรถตู้
เฮ้ยหมอกูหมอกูขึ้นไปแล้ว
ตัวเองหน่อยตำรวจ
ตำรวจเช็คตรงหลังหน่อย
พี่หมอเอาหนูไปเอาหนูไปไว้ข้างในหน่อยได้ไหม
ไม่กูตอนแรกกูเออคุณดูคุณดูเพื่อนเพื่อนชุบเฮียมาครึ่งหลอดไง
ยูมิยูมิดูเผาก่อน
คามิชุบพี่
ไปยูมิเฮ้ยตำรวจ
หมอค้างหมอค้างหมอค้างข้างบนหมอค้างข้างบน
อะไรเหี้ยเนี่ยเราเหี้ยอะไร
ไอ้โหมันโดนล็อกแขนลอย
หมอค้างอยู่ข้างบน
เขาอุ้มหนูอ่ะ
หมอค้างข้างบน
เห็นปะไอ้เวิร์คข้างหลังอะน้อง
ปล่อยปล่อยอุ้มเลยค่ะ
ไหนไหน
ตำรวจล็อกผมทำไม
หายไปแล้วมันหายไปแล้วมันหายไปแล้ว
เฮ้ยตัวยืนอยู่ไอ้สัตว์อย่าแย่ง
เอาสวย
ชุบแล้วครับหมอชุบ
มันมันไม่ขึ้นมันไม่ขึ้น ชุบชุบกดชุบพี่ยิง
หมอไปโรงพยาบาลใกล้ๆจะปะข้างหน้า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 หมอหมอหมอผมจะช่วยเพื่อนหมอหมอผมจะไปช่วยเพื่อนแล้ว
แล้วได้ไหมพี่กบแล้วได้ไหม
มันบักติดมือพี่เฮ้ยสื่อสาร
ล้มแล้วไอ้เนี่ยเอาเอาเอาสาระก่อนสาระก่อน
พี่เด่น
ปล่อยมาก่อน
ไอ้คามิไปหาพี่เด่นแล้วพี่เด่นดึงศพหน่อย
เพื่อหมอได้ดิเฮ้ยหมอวิ่งฟรีอ่ะ
เอาไอ้มานี่มานี่คามิไอโอชิโอชิดึงศพดึงศพดึงศพ
มีปะมันไม่มีนะ
ดึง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 ชุบชุบชุบ
ตอนแรกอ่ะ
ตายกูตายนะ
แล้วคืออุ้มกูอย่างเงี้ยนะคือไม่ต้องไปเลย
หมดแล้ว
พูดพูดให้กูพูดอะไรอ่ะ
เออจะหมดแล้วมันจะหมดแล้ว
คือหนูอุ้มอยู่ศพเอ้ยอยู่คนนึง
หมอหมอพาไปส่งโรงพยาบาลได้ไหมครับ
ไปช่วยในไฟไปช่วย
ไอ้เหี้ยอุ้มกูไม่พักเลย
เอาเลย
นี่หนูลงไม่ได้ ใครมันอุ้มหนู
ได้ปะ
ต้องมาส่งเขาที่ไหนในโรงพยาบาลข้างนอก
ตรงนี้เลยตรงนี้เลยเขาเขาเลือกไฟตรงนี้
เอ้ยไอชินมารับเอ้ยพี่เหนียวมารับผมหลังโรงพยาบาลใช่ปะผมไม่มีรถพี่
ได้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 น้องได้ได้
อยู่ที่กดเงินพี่
ขึ้นมาไอ้เปิดมึงรอไปชุบนะเออไอ้ดีป่ะ
ผมไม่มีไอดี
ผมมีอันเดียวผมมีอันเดียว
เอาไปไปเป่าเลยเป่าเลยเป่าเลย
เป่าเป่ายี่สิบสามพี่
เจ็ดสิบหกพี่เจ็ดสิบหก
ยี่สิบสามยี่สิบสาม
มึงแบ่งกันโดดโดดเลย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 
เก็บวุฒิได้ก็ได้นะมันวิ่งช้า
ขึ้นมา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 
ไอ้เคี้ยวกินไม่ทันวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก็บมา
ชุบมันให้เยอะสุด รวมรวมกันรวมกันรวมกัน มันจะออกแล้วนะด่วนเปิดเปิดวิ่งมันนะ
เซนโตอยู่ข้างหลัง
พี่เหนียวกบแม่งซ่อมรถอยู่ข้างหลังขวา พี่ตามมาได้ปะตรงซ่อมไฟ
อันไปเอ้ยไปช่วยก่อนชิ้น ช่วยไปช่วยพี่เหนียวกลับไปช่วยเดี๋ยวผมจะไปยาวๆวิ่ง
เฮ้ยเฮียเริ่มเริ่มเริ่มไม่ไหวเริ่มไม่ไหว เฮ้ยเคสเคสซ้ายพี่เคสซ้ายเคสซ้าย ตรงตำรวจตรงตำรวจเคสซ้ายเคสซ้ายตรงกบเห็นป่ะพี่
กบกูไม่เห็นไม่เห็นกบอ๋อ
กบร่วงกบเฮ้ยไม่ตาแดง
แตกไงสัตว์
กบร่วงพี่พี่พี่ จอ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  เอ้ยพี่เหนียว เดี๋ยวกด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 
เราส่งมาได้
พี่ตำรวจฟังพี่ไหว
พี่กดไปที่พี่เหนียว
ต่อมาได้นะ
เอาตัวรถเอาตัวรถดิเอาบนรถดิ
ล้มแล้ว
ชุบยังชุบยัง
ไม่ได้พี่ไม่ได้เอาไปแล้ว ไอ้เชี่ยมันอุ้มไม่ติด
เยอะเสร็จนิดเดียวอ่ะนั่น
ไอ้เชี่ยมันมากดผมทันอีก
มีกล่องส้มปะ
ไม่มีพี่โดนปล้นหมดตัวเลย
นิดเดียวอ่ะนั่น
ไอ้เชี่ยผมโดนอุ้มค้างไว้
หน้าหน้าวัดวัดชุบปะ
ไม่ถ้าถ้าชุบโดนเขาชัวร์
ไม่ก็อย่างน้อยก็วางเขาไงได้ศพด้วย
น่าเกลียดอยู่ดิ ไม่เป็นไรพี่อยู่อย่างเงี้ยไม่เป็นไรหรอก
ก็ถือว่าวัดใจไง
พี่ก็ว่ากัน
เฮ้ยพี่เหนียวแคปไปน่ะ โอ้ยเฮียพี่เหนียวแคปแล้วสัตว์เอ้ย เฮ้ยรถบัสมันอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยรถบัสเฮ้ย เฮ้ยรถบัสไอ้เหี้ย
ระวัง
ผมไปเอาไม่ได้เลย
ร้องเฮียอะไร
ร้องร้องอะไรร้องอะไรร้องอะไร ร้องอะไร
อุ้ยหอระเบิด
ตายหมดตายหมด
หอตกหอตก
หอตกไปเอาศพเพื่อน
นะครับอย่าร้องนะครับสัตว์
โอ้โหเฮียโดนไม่หลังไอสัตว์มองไม่เห็น
มือครับกระสุนไอ้ควาย ตำรวจแย่งศพไป
ชุบซี่รัวชุบ
ซ้ายหน่อยพี่
เออ
ชุบซี่รัวชุบซี่รัวชุบซี่รัว
ปล่อยศพด้วยครับ
ปลดล็อกไปดิปลดล็อกไปดิ
ปล่อยศพด้วยครับปล่อยศพ
ปลดล็อกปลดล็อกไปดิปลดล็อกไปดิ
ครับปล่อยศพด้วยปล่อยศพด้วยครับใครโดนล็อกมือ
โอเวอร์ปล่อยโอเวอร์ปล่อยหัวสั่งแล้ว
เพื่อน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 
เฮ้ยอย่า
หลายรอบเลยสัตว์
อย่าให้
โอ้ย
เอาศพโอเวอร์ไปนะ
ตำรวจช่วยหน่อยตำรวจตำรวจเพื่อนเพื่อนมึง reset เพื่อนหน่อยดิมึง reset เพื่อน
เฮ้ยตำรวจปล่อยก่อน เฮ้ยมึงปล่อยกูก่อนดิมึงตีเหี้ยอะไรอ่ะปล่อยกูก่อนดิ
โอเวอร์พอแล้วกับ
ตำรวจขึ้นมาชุบด้วยมาตำรวจมาชุบด้วย
สวยซันน้อง
ชุบให้หน่อยชุบให้หน่อยพี่บูชุบให้หน่อยผมมีเอดีชุบให้หน่อย
ชุบตำรวจด้วยมึงชุบตำรวจด้วย
วิ่งไปวิ่งไป
ตำรวจมาชุบด้วย
ออกออกออกตำรวจออกตำรวจออก
ห่อยังไม่หมดเลยตำรวจออกไหมอ่ะห่อยังไม่หมดเลยเห็นป่ะข้างหลัง
นี่ฮะมึงอุ้มตำรวจมาชุบ
ตำรวจมาชุบด้วยมาตำรวจมาชุบด้วย
พี่ยาพี่นะพี่ยา
แล้วพี่จะบูปล้นเฮียนะ
ต้องมึงไปเล่นมึงไปเข้าเว้ยหมด
หมดหมดศพศพหมดแล้วออก
เฮ้ยต้องไปเอาเอดี
พี่โยพี่โย
จะโยต้อง reset อย่าอย่าไปบวก reset ดิมันไม่ reset หรอ
มันยังมีศพอยู่ตู้มันยังมีศพอยู่
ห้ามเคลื่อนย้ายศพ
จะมีศพอยู่นะครับ
มันยังมีศพอยู่เลย
ศพอยู่เลยกลัวอะไรอ่ะ
ไปเลยตรงนี้
โอเวอร์อ่ะยังห่ออยู่เลยข้างหลังไอ้
ตำรวจตำรวจยังมีโอเวอร์เลยยิงให้หน่อยได้ไหมจะไปเอาเพื่อน
ทิ้งเลยทิ้งไปเลยทิ้งหมดถ้าไม่มีเอดีทิ้งทิ้ง
ปล่อยปล่อยปล่อยกูเองกูเองหน้าที่
มีศพอยู่นะมีศพอยู่นะไม่ยอมนะ
มีศพอยู่เลยค่ะ
มีศพอยู่เลยครับ
ก็ไปเอาศพครับไปเอาคนไปเอาศพครับ
สัตว์โดน ให้มีป้าตรงเนี้ย
กูเองกูเองปล่อยปล่อยกูเอง
เขายืนนี่ก็ไปเอาศพครับ
ตู้ตู้การแพทย์
มีไหนได้ปะ
หมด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 